สวัสดีเพื่อนๆชาวจินถิงซานทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยาย ลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ 843 กับชื่อตอนการต่อสู้ของผู้ใช้เพลิงแห่งกรรม ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจ รวมไปถึงเพื่อนๆที่สนับสนุนเราผ่านช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น True Money และช่องทางธนาคารนะครับ รวมไปถึงเพื่อนๆที่สนับสนุนเราผ่านการสมัครสมาชิกรายเดือน โดยมีราคาเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ 20-30 บาทเท่านั้น ก็เนื้อหากำลังเข้มข้นนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราไม่เป็นการเสียเวลา อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์นะครับและกดไลค์คลิปนี้ อย่าลืมช่วยคอมเมนต์เพื่อเปิดกั้นการมองเห็นให้กับเราเอาละครับ ไม่เป็นการเสียเวลาไปเริ่มกันเลยดีกว่า หลังจากที่ยู่เฉินซูนะครับได้ออกโรงเขานั้นก็ได้โชว์เทพจัดการกับผู้มีพลังอวตารดอกบัว10กีบ2คนภายในพริบตาเดียว หนำซ้ำยังจัดการกับผู้ที่มีพลังอวตาร9กีบถึง10คนภายในหึดใจ ด้วยพลังของเขาที่มีเพลิงแห่งกรรมนะครับบวกกับความสามารถของอาวุธระดับภัยพิบัติ แน่นอนครับจะเรียกเขาว่าคนที่ไร้เทียมทานและแข็งแกร่งที่สุดในดินแดนดอกบัวแดงณเวลานี้ก็คงไม่ใช่เรื่องเกินจริงตอนนี้นั้นนะครับเขาก็ได้ยื่นมือไปข้างหน้านะครับมันเป็นเครื่องหมายของผู้ที่ได้รับชัยชนะ แค่ยื่นหัวใจแห่งชีวิตนะครับแค่มอบหัวใจแห่งชีวิตมาให้เขาแล้วทุกอย่างก็จะจบลงท้ายสุดแล้วนะครับฝากฝั่งของสำนักคุนลุนและสำนักว่างเปล่าพวกเขาไม่มีทางเลือกตอนนี้นั้นขึ้นอยู่กับเวลาแล้วนะครับไม่ว่าจะช้าหรือเร็วยังไงพวกเขานั้นต้องพ่ายแพ้แน่นอนเพราะผู้เป็นเจ้าสำนักนั้นมิอาจที่จะเอาชนะยู่เฉินซูได้นั่นเอง ยู่เฉินซูไม่คิดจะทำอะไรอ้อมค้อมนะครับเขาที่ยื่นมือออกมาเพื่อตามหาหัวใจแห่งชีวิตโดยตรงทั้งน้ำเสียงท่าทีและสายตาของเขาแฝงไปด้วยจิตสังหารอันรุนแรงยู่เฉินซูไม่ยอมปล่อยให้มีใครมีโอกาสโต้เถียงผู้มีพลังอวตาร9กีบทั้งหลายได้แต่กระแอมก่อนที่จะฉีกเสื้อคลุมร่างกายของเขามีรอยไหม้หลงเหลืออยู่เพลิงแห่งกรรม เมื่อเห็นแบบนั้นผู้มีพลังอวตาร9กีบคนอื่นๆก็รีบฉีกเสื้อคลุมของตัวเองทุกคนล้วนแล้วแต่เห็นร่องรอยบนหน้าอกมันหมายความว่าเพลิงแห่งกรรมนะครับกำลังแทรกเข้าเส้นพลังลมปราณทั้ง8ของพวกเขาเรียบร้อยแล้วยู่เฉินซูพูดต่อ ข้าจะพูดเป็นครั้งสุดท้ายส่งหัวใจแห่งชีวิตมาให้ข้าซะผู้มีพลังอวตาร9กีบทั้งหลายนะครับต่างก็เริ่มสูญเสียพละกำลังที่มีเพลิงแห่งกรรมกำลังกลัดกร่อนจุดตันเถียนของพวกเขาอย่างช้าๆ พลังเพลิงแห่งกรรมทำให้ทุกคนเจ็บปวดจนอยากตายในกรณีที่โชคดีพวกเขาอาจจะใช้เวลารักษามากกว่า1ปีหรือในกรณีที่เลวร้ายที่สุดพวกเขาอาจจะเสียชีวิตจากเพลิงแห่งกรรมนี้ในภายหลังและใช่นี่คือพลังและความน่ากลัวของเพลิงแห่งกรรม ผู้ฝึกยุทธที่ครอบครองหัวใจแห่งชีวิตมองไปที่ยู่เฉินซูก่อนจะพูดขึ้นดับเพลิงแห่งกรรมให้กับพวกเราแล้วข้าจะมอบหัวใจแห่งชีวิตให้ ยู่เฉินซูมองไปที่ชายคนนั้นก่อนที่จะพลิกฝ่ามือ ยู่เฉินซูปล่อยพลังฝ่ามือออกไป พลังฝ่ามือสีแดงบินตรงไปอย่างช้าๆ เมื่อเห็นแบบนั้นผู้มีพลังอวตารเก้ากีบก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ในตอนนั้นเองมีใครบางคนตะโกนขึ้น ไม่ พวกเราจะมอบหัวใจแห่งชีวิตให้เจ้านั้นไม่ได้ ถ้าหากเจ้ามอบหัวใจให้ พวกเราทั้งหมดจะต้องตาย ซูก่อนที่ฝ่ามือสีแดงจะไปถึงตัวผู้ที่มีพลังอวตารเก้ากีบ ในตอนนั้นเองมันก็ขยายใหญ่ขึ้น มันปกคลุมผู้ฝึกยุทธไว้อย่างมิดชิด พลังฝ่ามือสีแดงได้ทำลายใบหน้าของชายคนนั้นนะครับ รวมไปถึงอวัยวะภายในทั้งหมดถูกทำลายเป็นชิ้นๆ ผู้ฝึกยุทธคนนั้นล้มลงกับพื้นอย่างไร้เรี่ยวแรง ทุกคนที่เห็นได้แต่ตกใจด้วยความหวาดกลัว พวกเขานะครับได้แต่เฝ้ามองดูสหายของตัวเองถูกสังหารต่อหน้าต่อตา ยู่เฉินซูทำแบบนั้นได้ยังไงกัน ในตอนแรกพลังฝ่ามือสีแดงดูอ่อนโยนและเบาบาง ความเร็วของมันไม่มากไม่น้อยและยังแฝงไปด้วยความนุ่มนวลทำไมจู่ๆมันถึงขยายขนาดใหญ่ขึ้นจนสามารถสังหารผู้มีพลังเก้ากีบได้ นี่มันเป็นไปได้ยังไงกัน ทันทีที่ทุกคนต่างเห็นเหตุการณ์ก็ตกใจนะครับ พวกเขาได้แต่เฝ้ามองดูสหายอย่างช่วยไม่ได้ ในตอนนั้นนะครับ ความกลัวได้เข้ากัดกินทุกคนนะครับ ความกลัวได้ใจของทุกคนทวีความรุนแรงมากขึ้น ภาพที่เห็นยู่เฉินซูยืนอยู่ตรงหน้านะครับ ตอนนี้ไม่ใช่มนุษย์ แต่ยู่เฉินซูในเวลานี้ไม่ต่างอะไรจากสัตว์ประหลาดสุดแข็งแกร่ง จะว่ายู่เฉินซูเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในดินแดนดอกบัวแดงก็คงจะไม่ใช่เรื่องเกินจริง ความแตกต่างระหว่างยู่เฉินซูนะครับ กับทุกคนนั้นมีมากเกินไป มันเป็นพลังของผู้มีพลังอวตารเพลิงแห่งกรรมดอกบัว10กลีบอย่างนั้นสินะ ยู่เฉินซูสะบัดฝ่ามืออีกครั้ง ในตอนนั้นเองหัวใจแห่งชีวิตก็ถูกพลังงานสีแดงดูดไป พลังงานสีแดงนำพาหัวใจนะครับไปสู่มือของยู่เฉินซู ซูในตอนนั้นเองเสียงสะท้อนของพลังอวตารก็ได้ดังขึ้น พลังในร่างของเสวียนเฉิงจือและโม่ชิงลู่พุ่งสูงขึ้น ถ้าอยากได้หัวใจแห่งชีวิตก็ต้องข้ามศพของพวกเราไปให้ได้ก่อน ยู่เฉินซูที่ได้ยินแบบนั้นก็หันกลับไปอย่างเหยียดหยาม ในเมื่อพวกเจ้าปรารถนาที่จะตาย ข้านี่แหละก็จะเติมเต็มความปรารถนานั้นให้เอง เสวียนเฉิงจือและโมชิงลู่ประสานพลังสร้างพายุทอร์นาโดขนาดอภิมหาใหญ่ขึ้นนะครับ พลังพายุทำให้พลังการโจมตีของยู่เฉินซูถูกเบี่ยงเบนจนหายไป พลังอวตาร200 ฟุต3ร่างกำลังสู้กันอย่างดุเดือดใจกลางหุบเขาวังวนเวหา ทุกคนรีบถอยห่างจากการต่อสู้โดยรวดเร็วนะครับ พลังของพวกเขาก่อให้เกิดลมกรรโชกเกิดพายุอันรุนแรง เหนือหุบเขานะครับเต็มไปด้วยพลังงานสีแดงที่กำลังเข้าปะทะกันมันกำลังสร้างหายนะให้กับหุบเขาตูมตูมตูมการต่อสู้ของผู้มีพลังอวตารดอกบัว10 กีบทั้ง3นะครับทำให้มีเสียงดังกึกก้องไปทั่วทั้งหุบเขานี้ในขณะเดียวกันผู้มีพลังอวตาร9 กีบทั้งหลายได้แต่ล่าถอยอย่างเร่งรีบจนถึงตอนนี้นะครับต้นไม้ภายในรัศมีกว่า 1,000 เมตรต่างก็ถูกแรงปะทะนะครับถูกคลื่นอาฟเตอร์ช็อคนั้นทำลายจนเสียหาย ลู่โจขมวดคิ้วเขาประหลาดใจเล็กน้อยเขาไม่คิดเลยว่ายู่เฉินซูจะแข็งแกร่งได้ถึงขนาดนั้นแต่ถึงแบบนั้นลู่โจก็ยังไม่คิดที่จะใช้ไพ่ตายเพื่อจัดการกับยู่เฉินซูยู่เฉินซูนะครับ น่ากลัวกว่าที่คิดก็จริงแต่ลู่โจได้แต่ย้ำเตือนตัวเองว่าเมื่อกลับไปยังดินแดนดอกบัวทองคำเมื่อไหร่ตัวเขาคงจะชื่นชมให้กับแผนการของซือวูหยาเป็นเพราะแผนการของซือวูหยาจึงทำให้ลู่โจไม่ต้องสูญเสียอะไรหลายอย่างไปกับการกำจัดยู่เฉินซูนะครับคนอย่างยู่เฉินซูคงมีวิชาลับในการรักษาชีวิตอีกหลายอย่างแน่ยังไงซะเขาเป็นถึงประมุขแห่งลานสงครามเทวาลัยมันคงดีกว่าถ้าหากลู่โจสามารถเอาชนะยู่เฉินซูได้ด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวแต่ลู่โจไม่แน่ใจเลยว่าจะทำได้นอกจากนี้ยังมีโอกาสสูงที่เขาต้องประมือกับยอดฝีมือทั้งหลายอีกดังนั้นลู่โจยังไม่ตัดสินใจที่จะใช้ไพ่ตาย ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับได้บดบังวิสัยทัศน์การมองเห็นของลู่โจไปเมื่อจับจ้องไปที่ท้องฟ้าสีแดงนานๆนะครับลู่โจก็รู้สึกว่าดวงตาเริ่มพร่ามัวลู่โจทำได้เพียงแค่กระพริบตาทันใดนั้นเองนะครับ ซุนจี้ก็เริ่มกวัดแกว่งกริดก่อนที่จะพุ่งเข้าหาลู่โจด้วยความเร็วสูงเห็นได้ชัดว่าเขาจงใจจะแทงลู่โจฟุบปลายกริดถูกหยุดไว้จากห่างจากตัวของลู่โจเพียงแค่ครึ่งมิลนะครับซุนจี้ไม่อาจขยับกริดไปข้างหน้าได้อีก ฮะ ซุนจี้ตัวสั่นนะครับเขาใช้พละกำลังทั้งหมดที่มีไปกับการลอบโจมตีการลอบสังหารครั้งนี้แต่มันล้มเหลวเขาไม่สามารถทำลายการป้องกันของลู่โจได้ลู่โจยังคงเอามือไขว้หลังเขามองไปที่ซุนจี้ก่อนจะพูดอย่างไร้ความรู้สึกความกล้าหาญของเจ้าช่างเป็นสิ่งที่น่ายกย่องจริงๆเคลงเคลงกริดล่วงหล่นลงสู่พื้นซุนจี้สั่นไปทั้งตัวเขาสะดุดถอยหลังนะครับ เจ้าเป็นผู้มีพลังอวตาร10 กลีบอย่างนั้นเหรอ ในเมื่อเจ้ารู้อยู่แล้วเจ้าจะถามข้าทำไมล่ะลู่โจเดินไปข้างหน้าอย่างช้าๆซุนจี้นะครับพยายามคิดหาวิธีเอาชีวิตรอดเปล่าประโยชน์เจ้านะไม่มีทางสู้กับประมุขยู่ได้หรอกยอมแพ้ซะในตอนนั้นเองใบหน้าของลู่โจก็เริ่มเปลี่ยนไปนะครับรอยยิ้มจางๆได้ปรากฏขึ้นไร้เดียงสาจริงๆลู่โจยกมือขึ้นฝ่ามือสีทองถูกปลดปล่อยในทันทีซุนจี้ที่เห็นแบบนั้นนะครับก็ได้รู้สึกตกใจหรือว่าจะเป็นผู้ฝึกยุทธต่างแดน ซุนจี้ลังเลก่อนที่จะเลือกหลบหนีแต่ถึงแบบนั้นพลังฝ่ามือสีทองยังคงไล่ตามด้วยความเร็วสูงสุดซุนจี้ถูกพลังฝ่ามือของลู่โจนะครับทำให้เขากระเด็นลอยขึ้นไปบนฟ้ายู่เฉินซูไม่แม้แต่จะคิดสนใจทำข้อตกลงกับผู้มีพลังอวตาร10กีบแน่นอนว่าผู้ที่มีพลังอวตาร9กีบนั้นไม่ต้องพูดถึงไม่มีทางเลยที่ยู่เฉินซูจะมาสนใจช่วยเหลือผู้ฝึกยุทธจากสำนักตะวันสีจาดอย่างซุนจี้ ผู้ฝึกยุทธจากสำนักตะวันสีชาดอีก2คนต่างก็มีหน้าซีดเซียวนะครับพวกเขาพยายามลุกขึ้นให้ได้ยังไงซะเขาก็ต้องตายมันจะดีกว่าไหมถ้าหากต้องต่อสู้จนตัวตายทั้งคู่เริ่มโจมตีกลับอย่างบ้าคลั่งลู่โจก้าวไปข้างหน้าเขาปลดปล่อยพลังผนึกทั้ง6ออกมานะครับตัวอักษรทั้ง6รวมกันเป็นวงกลมก่อนที่จะพุ่งเข้าหาพวกเขาด้วยความเร็วสูงตูมตูมตูม พลังผนึกตัวอักษรทั้ง10ที่ถูกสร้างขึ้นพร้อมกันนะครับสามารถทำลายการป้องกันพวกเขาได้อย่างง่ายดายทั้งคู่ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสอยู่ก่อนแล้วนะครับไม่มีทางเลยที่จะป้องกันการโจมตีของผู้มีพลังอวตาร10กลีบอย่างลู่โจได้ติงสังหารเป้าหมายสำเร็จได้รับรางวัลแต้มบุญ 1,500 แต้มรางวัลต่างแดนเพิ่มเติม 1,000 แต้มติงสังหารเป้าหมายสำเร็จได้รับรางวัลแต้มบุญ 1,500 แต้มรางวัลต่างแดนเพิ่มเติม 1,000 ดวงตาของเหวยซุนจือนะครับดวงตาของเหวยจุนซือนะครับเบิกกว้างด้วยความตกใจลู่โจไม่ได้สนใจผู้ฝึกยุทธทั้งสองคนจากสำนักตะวันสีชาดอีกเขาหันกลับมามองซุนจี้ที่กำลังตกลงมาจากฟากฟ้าแทนซุนจี้พยายามอย่างสุดตัวเพื่อที่จะหลบหนีเขาพยายามพลิกกลับเพื่อบินไปบนฟ้าอีกครั้งให้ได้ลู่โจยกมือขึ้นในตอนนั้นเองอาวุธนิรนามก็แปรเปลี่ยนเป็นรูปของธนูลู่โจดึงสายธนูด้วยนิ้วทั้งสองก่อนจะปลดปล่อยลูกศรพลังงานลูกศรพลังงานของเขาไม่เคยพลาดเป้าลู่โจนะครับหันกลับไปเอามือไขว้หลังโดยที่เขาเหลือบมองไปที่เหวยซุนจือที่กำลังสับสนแทนการต่อสู้ระหว่างผู้มีพลังอวตาร10กีบทั้ง3ก็ยังคงดำเนินต่อไปเช่นกันพลังงานสีแดงบดบังการมองเห็นของลู่โจในหูของลู่โจเริ่มได้ยินเสียงการเคลื่อนไหวนะครับจากภายในส่วนลึกมากขึ้นเรื่อยๆในขณะเดียวกันผู้ฝึกยุทธทุกคนที่อยู่ใกล้เทือกเขาทำได้เพียงแค่อ้าปากค้างนะครับแต่ก็เพราะพลังงานสีแดงปกคลุมไปทั่วทั้งหุบเขาเพราะแบบนั้นจึงทำให้มองเห็นการต่อสู้ไม่ชัดสักเท่าไหร่ทุกคนได้แต่ขยี้ตานะครับและพยายามหาทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่มีใครมาสนใจลู่โจนะครับเพราะแบบนั้นจึงไม่มีใครเห็นลู่โจสังหารผู้มีพลังอวตาร9กีบทั้ง3แห่งสำนักตะวันสีชาดไปผู้มีพลังอวตาร9กีบนะครับจากสำนักกุนหลุนและสำนักว่างเปล่าที่อยู่ใกล้กับการเคลื่อนไหวประหลาด ผู้มีพลังอวตาร9กีบจากสำนักกุนหลุนและสำนักว่างเปล่าที่อยู่ใกล้กับการเคลื่อนไหวประหลาดจากทางป่าเช่นกันแต่น่าเสียดายการต่อสู้ระหว่างผู้มีพลังอวตาร10กีบทั้ง3ส่งเสียงดังจนเกินไปเพราะแบบนั้นจึงไม่มีใครเอะใจกับการสังหารของลู่โจนะครับติงสังหารเป้าหมายสำเร็จได้รับรางวัลแต้มบุญ 1,500 ต่างแดนเพิ่มเติมอีก 1,000 และแล้วซุนจี้ก็ตายลง ลู่โจยังคงเฉยเมยเขาไม่สนใจอะไรกับการแจ้งเตือนนะครับจำนวนแต้มบุญเพียงน้อยนิดนั้นไม่ได้มีความหมายอะไรกับตัวเขา บัดนี้นะครับการสังหารผู้มีพลังอวตาร8กีบ9กีบหรือต่ำกว่านั้นนะครับ มันได้แต้มบุญแค่ 1,500 แต้มนะครับถ้าเป็นคนที่อยู่ในดินแดนหยานและถ้าเป็นคนในดินแดนดอกบัวแดงก็จะได้เท่ากับ 2,500 แต้มเนาะรางวัล 1,500 แต้มรางวัลต่างแดน 1,000 เป็น 2,500 แต้มรางวัล 2,500 แต้มนะครับจากที่มันเคยมีความหมายมากมายสำหรับลู่โจบัดนี้มันกลายเป็นแต้มที่น้อยนิดไปแล้วนะครับเพราะว่าราคาของการ์ดแต่ละสิ่งนะครับคิดดูเอาก็แล้วกันคือมันแตะหลักหมื่นนะครับ ในส่วนของการ์ดหลักๆหลายอย่างเนี่ยแตะหลักหลายหมื่นไปแล้วด้วยซ้ำไปลู่โจของเรานะครับจึงไม่สนใจเพราะว่าคงต้องสังหารผู้มีพลังอวตาร9กีบหรือ8กีบเป็นไม่รู้กี่สิบคนนะครับจึงจะสามารถซื้อการ์ดการโจมตีของเพชฌฆาตได้ หลังจากนั้นไม่นานลู่โจก็หันไปจับจ้อง เหวยจุนซือที่กำลังนอนอยู่บนพื้นก็พูดออกมาอีกครั้งเจ้านะประเมินตัวเองสูงไปเหวยจุนซูนะครับเป็นคนที่หวงแหนชีวิตของตัวเองมากกว่าใครร่างกายของเขาสะสั่นสะท้านไปด้วยความกลัวได้โปรดผู้อาวุโสได้โปรดไว้ชีวิตข้าด้วยสิ่งที่ข้าลงไปข้าทำลงไปข้าไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแน่นอนครับลู่โจไม่สนใจคำโกหกของเขาเขาหันไปจับจ้องที่การต่อสู้แทนและแล้วในตอนนั้นเองคลื่นพลังงานสีแดงกระเพื่อมออกมาจากทางด้านซ้ายจากด้านขวาไปสู่ด้านซ้ายจากร่างหนึ่งไปอีกร่างหนึ่งดูเหมือนว่าการต่อสู้นะครับจะ ใกล้จบลงและแล้วดูเหมือนผลของการต่อสู้จะออกมาแล้วพลังงานสีแดงบนฟ้านั้นค่อยๆสลายหายไปยู่เฉินซูแห่งลานสงครามเทวาลัยที่ยืนอยู่ทางด้านขวานะครับจำคลื่นกระเพื่อมจากขวาที่ไปด้านซ้ายได้ไหมครับมันคือการผลักดันของพลังงานยู่เฉินซูที่อยู่ด้านขวามือในขณะที่ ทั้งสองคนนะครับที่เป็นผู้มีพลังอวตาร10กีบทางด้านซ้ายได้แต่เอามือจับหน้าอกนั่นก็คือ ผู้ที่เป็นเจ้าสำนักคุนหลุนและเจ้าสำนักว่างเปล่านั่นเองทั้งสองนะครับได้รับบาดเจ็บเสวียน เฉิงจือนะครับนักพุทธแห่งสำนักว่างเปล่าและโมชิงลู่นะครับแห่งสำนักคุนหลุนเปียกโชกไปด้วยเลือดทั้งคู่นะครับหายใจและพูดไม่ออกดวงตาของพวกเขาเบิกกว้างด้วยความตกใจยู่เฉินซูเอามือไขว้หลังก่อนที่จะเหลือบมองพวกเขาทั้งคู่ในเมื่อพวกเจ้าก็รู้ผลลัพธ์อยู่แล้วแล้วจะฝืนตัวเองทำไมลู่โจนะครับได้แต่ยืนมองเสวียนเจิงจือถามด้วยความสงสัยทำไมกัน ยู่เฉินซูก็ตอบกลับ ไม่มีเหตุผลอะไรทั้งนั้นแม้จะต้องเจอกับผู้เชี่ยวชาญผังก่อเกิดเจ้านั่นก็ไม่สามารถทำอะไรข้าได้ยู่เฉินซูพูดอย่างจริงจังต่อถ้าหากพวกเราอยู่ที่ลานสงครามเทวาลัยแม้จะเป็นผู้เชี่ยวชาญผังก่อเกิดก็ต้องตายอย่างไร้ที่ฝังเสวียนเฉิงจือและโม่ชิงลู่ถึงกับพูดไม่ออกความมั่นใจนี้ของยู่เฉินซูนะครับบอกได้เลยว่าเขาไม่ใช่คนที่พูดล้อเล่นและเขานั้นไม่ใช่คนที่ เป็นคนที่คุยโวไม่รู้ว่าตัวของเขานะครับมีทีเด็ดอะไรอยู่ที่ลานสงครามเทวาลัยนะครับย้ำนะครับว่าต้องอยู่ที่ลานสงครามเทวาลัยถ้าว่าวันนี้นั้นด้วยแผนการของซือวูหยานะครับการล่อเถือออกจากถ้ำดูเหมือนว่ามันจะ มีผลที่ ทำให้ ลู่โจของเรานั้นได้เปรียบมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่า ยู่เฉินซูมั่นใจขนาดนะครับต่อให้เป็นคนที่ริเริ่มผังก่อเกิดไปแล้วนะครับ ถ้าหากต้องเจอกับเขาที่ลานสงครามเทวาลัยเนี่ย เขาก็จะต้อง สามารถสังหารชายผู้ริเริ่มผังก่อเกิดคนนั้นได้ไม่รู้ว่ามันมีทีเด็ดอะไรนะครับมันอาจจะมีภูตันอาวุธในตำนานอยู่ที่ในส่วนของลานสงครามเทวาลัยก็เป็นได้แต่วันนี้เขาอยู่ที่เทือกเขาวังวนเวหาและการมาถึงของลู่โจนะครับเดี๋ยวได้รู้ว่าใครกันแน่ที่จะอยู่หรือจะไปเสวียนจิงจือและโม่ชิงลู่ถึงกับพูดไม่ออกนะครับเมื่อได้ยินความมั่นใจที่จริงจังของยู่เฉินซูผู้ฝึกยุทธที่มีพลังอวตารเก้ากีบทั้งหลายตกใจในความแข็งแกร่งที่ยู่เฉินซูมีทุกคนตาค้างไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วไอ้หมอนี่มันเป็นสัตว์ประหลาดมันไม่ใช่มนุษย์ความแข็งแกร่งที่มีนั้นนะครับมันเหนือล้ำกว่าผู้มีพลังอวตาร10 กลีบมากมายเหลือเกินในขณะนั้นเองร่างของใครบางคนก็ลอยขึ้นมาจากด้านล่างและแล้วและแล้วและแล้วเขาคนนั้นก็ไม่ใช่ใครอื่นเขาคือเจียงติงจงแห่งลานสงครามเทวาลัยเจียงติงจงกำลังถือหัวใจแห่งชีวิตอย่างตื่นเต้นท่านประมุขข้าได้หัวใจแห่งชีวิตมาแล้วยู่เฉินซูที่ได้ยินแบบนั้นตอบรับดีในตอนนั้นนะครับเหวยจุนซือก็มองเห็นโอกาสเดียวที่จะรอดพ้นจากสถานการณ์อันเลวร้ายไปได้เหวยจุนซูนะครับตะโกนอย่างสิ้นหวังเอาแล้วนะครับไอหอกข้างแค่นี่มันเอาอีกแล้วก่อนหน้านี้ก็คิดจะให้ลู่โจเป็นเหยื่อล่อนะครับ ลู่โจของเราก็พลาดเองนะครับที่ไม่ยอมจัดการมันตั้งแต่ต้นถ้าจัดการมันก็แล้วไปนะครับตอนนี้มันก็เลยแหวงกัดเอาท่านประมุขยู่ข้ารู้วิธีกำจัดสัตว์ร้ายผังก่อเกิดข้ารู้วิธีกำจัดสัตว์ร้ายผังก่อเกิดในหุบเขาได้โปรดช่วยข้าด้วยลู่โจนะครับหันไปมองเหวยจุนซูยู่เฉินซูเองก็เลือไปมองเช่นกันในแววตาของเขากำลังฉายความประหลาดใจออกมาแล้วผู้มีพลังอวตารเก้ากีบแห่งสำนักตะวันสีชาติทั้งสามอยู่ที่ไหนกันแม้ว่าเขาจะอยู่ไกลแต่ไม่มีทางเลยที่คนคนนั้นจะโดนลูกหลงไปด้วย ยู่เฉินซูบินไปหาลู่โจและเหวยจุนซือเขามองลงมาจากฟากฟ้าก่อนที่จะถามด้วยความสงสัยเจ้ายังไม่ตายอย่างนั้นสินะลู่โจส่ายหัวก่อนที่จะตอบกลับเป็นแค่ผู้มีพลังอวตารเก้ากีบเจ้าพวกนั้นจะไปทำอะไรข้าได้ยังไงกันยู่เฉินซูกระหมวดคิ้วในตอนนี้เขาก็ตระหนักได้ถึงบางอย่างนะครับข้าไม่คิดเลยว่ายอดฝีมือแห่งหุบเขาเมฆาจะยืนอยู่ตรงหน้าข้ามาโดยตลอดเหวยจุนซู อะไรกันนะ ในฝากฝั่งของลู่โจก็ตอบกลับไป เจ้ารู้แล้วสินะ เป็นธรรมดาที่ข้ารู้ว่านี่คือกับดัก แต่เป็นข้านี่แหละที่ตัดสินใจที่จะเล่นด้วย ไม่คิดเลยว่าคนแซ่ลู่คนนั้นจะมีอายุน้อยถึงเพียงนี้ ยู่เฉินซูตอบกลับอย่างสบายใจเฉิบ ก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับ กับตอนที่ 843 ก็เป็นอีกตอนหนึ่งที่โคตรมัน เอาละสิครับ ยู่เฉินซูบอกว่าเขารู้อยู่แล้วว่านี่คือ กับดักนะครับ แต่เขาเป็นคนที่เต็มใจที่จะเล่นด้วย แล้วลู่โจของเราที่โดนดูถูกเหยียดหยามขนาดนี้นะครับ จะทำยังไงต่อไปกัน ตอนหน้าบอกได้เลยนะครับ ตอนที่ 844 การต่อสู้ของชายวัยกลางคน แน่นอนครับ คนคนนั้นก็ไม่ใช่ใครอื่นแต่เป็นลู่โจอย่างไม่ต้องสงสัย ลู่โจปะทะกับยู่เฉินซูเราทุกคนจะได้รู้กันแล้วนะครับ ว่าผู้ใดที่แข็งแกร่งกว่า ผู้ใดจะอยู่ผู้ใดจะไป ชายที่มีพลังอวตารดอกบัว10กีบเพียงคนเดียวที่สามารถควบคุมเพลิงแห่งกรรมในดินแดนดอกบัวแดง และถือครองอาวุธที่สามารถเบิกฟ้าผนึกโลกาได้ อาวุธระดับภัยพิบัติอย่างตาพันธนาการ หรือจะเป็นลู่โจนะครับ ปรมาจารย์จอมมหาวายร้ายจีเทียนเต้า ผู้ที่เป็นชายที่แข็งแกร่งที่สุดในดินแดนหยาน ชายที่ยืนอยู่ตรงหน้านี้นะครับ ผู้ที่คนอื่นต่างก็เข้าใจผิดว่าได้ริเริ่มผังก่อเกิดไปแล้ว เอาละสิครับ การต่อสู้ถ้าวัดกันดอกต่อดอกหมัดต่อหมัดนะครับ บอกได้เลยว่าทั้งสองคนนั้นคงจะกินกันไม่ลง ผลของการต่อสู้คงไม่ออกมาแบบชนะตุ้มเดียวจอดนะครับ ยู่เฉินซูเองก็มีตาพันธนาการนะครับ ที่แสดงให้เราทุกคนได้เห็นแล้วว่าผู้มีพลังอวตาร10กีบ2คนและผู้มีพลังอวตาร9กีบ10คนนะครับ ถูกจัดการในพริบตาเดียว นั่นคือความสามารถ แล้วถ้าลู่โจนะครับ เขาจะอยู่ๆใช้การ์ดการโจมตีของเพชฌฆาตตุ้มเดียวจอดไปก็คงจะ มันกระไรอยู่นะครับ ต้องมาดูกันว่าลู่โจจะเลือกต่อสู้แบบซึ่งซึ่งหน้า หรือเขาจะใช้วิธีการแบบไหนนะครับ ก็นานๆทีก็อยากเห็นลู่โจแบบ ต่อสู้แบบตรงไปตรงมานะครับ กับผู้แข็งแกร่งเหมือนตอนที่ต่อสู้กับเย่เจินนะครับ ในตอนแรกเลยเนี่ยเขาเลือกที่จะใช้การ์ดการโจมตีของเพชฌฆาตนะครับ ก็ตูมเดียวจอดหลังจากนั้นเมื่อรู้แล้วว่าเย่เจินเนี่ยมันมีเงื่อนไขการตายที่ต้องสังหารหลายครั้งนะครับ ลู่โจก็เลือกที่จะใช้ พลัง ล้วนๆนะครับ แล้วก็เทคนิคต่างๆในการบดขยี้และสังหารเย่เจินครั้งแล้วครั้งเล่า แล้วตอนนี้แหละครับต่อหน้ายู่เฉินซูผู้ที่บอกว่าตัวเองนั้น ถ้าหากอยู่ที่ลานสงครามเทวาลัยแล้วก็ต่อให้เป็นผู้ที่ริเริ่มผังก่อเกิดไปแล้วนะครับ คนที่ตายก็คือชายที่ริเริ่มผังก่อเกิดคนนั้น ความมั่นใจนั้นนะครับ มันได้มาแต่ใดกัน มันต้องมีอะไรอยู่แน่นอนนะครับ เชื่อเหลือเกินคนระดับผู้ที่มีพลังอวตาร10กีบอย่างยู่เฉินซูนะครับ เขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในดินแดนดอกบัวแดงก็ว่าได้นะครับ เป็นสัตว์ประหลาดในสายตาของผู้มีพลังอวตาร10กีบจากสำนักคุนหลุนและสำนักว่างเปล่า เพราะฉะนั้นไม่มีเหตุผลเลยที่เขาจะต้องพูดโกหก แล้วสิ่งนั้นนะครับน่าสนใจเหลือเกินมันคืออะไร มันคืออะไรกันแน่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นผมเนี่ยผมคงเชียร์ให้ลู่โจรีบจัดการยู่เฉินซูให้ได้ณที่แห่งนี้นะครับ เพราะถ้าหากยู่เฉินซูกลับไปถึงลานสงครามที่ว่าอะไรแล้วใช้ไอ้นั่น บอกได้เลยนะครับว่าลู่โจของเราเนี่ยแย่แน่นอน ก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าตอนหน้าการต่อสู้ของชายวัยกลางคนหรือก็คือลู่โจยู่เฉินซูนะครับที่ รู้ได้ทันทีเลยว่าลู่โจเป็นคน ตัวแทนของหุบเขาเมคานะครับ ก็นั่นแหละครับลู่โจตอนนี้ก็อยู่พวกเดียวกันนะครับ การที่ยู่เฉินซูจะเรียกแบบนั้นก็ไม่ผิดเนาะแล้วเขายังบอกอีกด้วยว่าไม่นึกเลยว่าชายแซ่ลู่จะอายุน้อยกว่าที่คิดนะครับ เป็นชายวัยกลางคนแท้ที่จริงแล้วลู่โจของเรามันก็แก่นั่นแหละนะครับ แต่ลู่โจใช้การ์ดปลอมแปลงอยู่นะครับ ตอนนี้ยัง ไม่ได้คลายเขาเรียกว่าอะไรนะครับ ยังไม่คลายสภาพของการ์ดนะครับ ลู่โจยังไม่ได้กลับไปสู่รูปร่างของชายชรา ต้องมารอดูกันว่ากับชื่อตอนการต่อสู้ของชายวัยกลางคน ก็น่าจะเป็นลู่โจที่ต่อสู้ด้วยรูปลักษณ์นี้เลยนั่นแหละเนาะ เอาละสิครับ แล้วถ้าหากต้องต่อสู้กับยู่เฉินซู แล้วฝากฝั่งของไอ้ผู้มีพลังอวตาร10กีบกับผู้ที่มีพลังอวตาร9กีบที่เป็นเหล่าไฮยีน่าที่รอคอยฉกเหยื่ออยู่ พวกเขานั้นนะครับจะมีท่าทีว่ายังไง ก่อนหน้านี้นะครับยู่เฉินซูนั้นสามารถเอาชนะ ผู้มีพลังอวตาร10กีบ2คนจาก คุณหลุนกับว่างเปล่าได้ค่อนข้างที่จะ แบบชิวๆนะครับ เพราะฉะนั้นจึงไม่มีใครกล้าแทรกแซงแต่ถ้าการต่อสู้ระหว่างลู่โจกับยู่เฉินซูมันสูสีแล้วกินกันไม่ลงต่างฝ่ายต่างปัดกันรุกต่างฝ่ายปัดกันเจ็บต่างฝ่ายต่างก็ต้อง โฟกัสไปที่ตรงหน้านะครับไอ้สองนอนั้นนะครับมันจะเลือกอยู่ที่ไหนอย่าลืมนะครับด้วยพลังของผู้มีพลังอวตาร10กีบอีก2คนที่เหลือถ้าหากพวกมันคิดจะแทงข้างหลังลู่โจเองก็ถือว่าเป็นอันตรายนะครับหรือว่าทั้งสองฝ่าย จะไม่เลือกที่จะทำอะไรต่อก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าพวกเขาจะเป็นผู้ชมที่ดีได้หรือเปล่าไอ้พวกนี้นะครับ บอกได้เลยว่าตอนหน้าเนี่ยมันโคตรมันโคตรเดือดโคตรระมันเดือดเดือดแน่นอนโอเคครับวันนี้ก็ <coughs> พอแค่นี้นะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ตอนหน้ากับตอนที่844กับการต่อสู้ของชายวัยกลางคนแล้วก็ตอนที่845กับชื่อตอนผู้ชนะอย่าลืมนะครับสามารถคอมเมนต์ผู้ชนะไว้ได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้ว บอกด้วยนะครับว่า 50-50 หรือ 60-40 อะไรประมาณนั้นนะครับถ้าสูสีก็คือ 50-50 นะครับและถ้า 90 ต่อ 10 ก็เท่ากับว่าลู่โจเนี่ยสามารถตบ ข้างเดียวหรือถ้าหาก100-0นะครับก็คือลู่โจโป้งเดียวจอดก็คงไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกมั้งนะครับ หลังๆเนี่ยรู้สึกว่าลู่โจจะไม่สามารถเอาชนะศัตรูได้ง่ายๆเหมือนกับแต่ก่อนแล้วนะครับสำหรับตัวที่เป็น last boss เนาะโอเคเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่รับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ช่วยกันคอมเมนต์อย่าลืมคอมเมนต์ชื่อของผู้ชนะนะครับแล้วก็ลองคิดเห็นนะครับ แสดงความคิดเห็นเข้าไปใต้คลิปนี้ดูนะครับ ว่าการต่อสู้จะออกมารูปแบบใด รบกวนของดเว้นนะครับ การสปอยเนาะสำหรับใครที่อ่านมาแล้ว เดี๋ยวการ ที่เรารู้อะไรล่วงหน้านะครับ มันจะทำให้ความสนุกนะครับ แล้วก็ความลุ้นในตอนหน้านั้น ลดน้อยถอยลง โอเคครับ มาเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดี